ส่วนทางด้านของพี่หน่องอรุโนชานะคะ ก็ได้ confirm ยืนยันแล้วนะคะ กับสื่อมวลชนถึงความคืบหน้าละครเรื่องยัยตัวร้ายกับนายต่างดาวเวอร์ชั่นไทยที่ณเดชน์จะมารับบทเป็นมนุษย์ต่างดาวสุดหล่อโทมินจุนนะคะส่วนนางเอกค่ะแมทภีรนีย์นะคะ ก็มาร่วมงานนี้ด้วยค่ะ ส่วนความเป็นเวอร์ชั่นไทยนะคะพี่หน่องก็บอกว่าจะเป็นเวอร์ชั่นแบบไทยนะ ไม่เหมือนกับเกาหลีนะ
ค่ะ
แต่เป็นไทยๆนะคะ จะเป็นแบบไหนเดี๋ยวไปฟังค่ะ แต่ว่าสนุกแน่นอนนะคะ
Confirm ว่าเป็นน้องณเดชน์นะคะ แล้วก็นางเอกตอนนี้ก็ confirm เป็นน้องแมทภีรนีย์ค่ะ แน่นอนค่ะ confirm ปรับน้อยมากค่ะ แต่ว่า จะปรับในส่วนที่เป็นโชซอนที่เป็นประวัติศาสตร์ของเกาหลี อันนี้เราจะเปลี่ยนเป็นประวัติศาสตร์ของไทยในยุคสมัยพระนารายณ์ซึ่งเราก็กำลังทำการ research ข้อมูล ซึ่งในสมัยพระนารายณ์เริ่มมีกล้องดูดาวแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเข้ากับเรื่องของตรงนี้ที่จะ อย่างเหมาะสมนะคะว่าจะย้อนยุคกลับไปในสมัยอยุธยา เราก็ co กับทาง HM นะคะ ซึ่งเป็นผู้ที่ผลิต You Came from the Star แล้วก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะ
ค่ะ เรื่องนี้ก็จะถ่ายทำเดือนกันยายนนะคะ โอ้ข้าม fitting กันไปเลย <laughs> บอกเวลาที่จะถ่ายทำกันแล้วนะคะ พี่น้องบอกว่าแมทนี่นะคะดูเวอร์ชันเกาหลีไปแล้วถึง3รอบด้วยกันนะทำการบ้านแล้วนะ
โอ้ แค่พล็อตเรื่องก็น่าสนใจแล้วนะคะมนุษย์ต่างดาวในยุคสมัยสมเด็จพระนารายณ์
ค่ะ จะเป็นยังไงนะคะ
ค่ะเดี๋ยวความคืบหน้าต่างๆก็ติดตามกันในโต๊ะข่าวบันเทิงของเรานี่แหละค่ะ